ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เราได้ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ 2569 กันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของหลายๆคนได้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มาพร้อมกับการขยับเขยื้อนของพระเสาร์เทพเจ้าแห่งกาลเวลา และกงล้อแห่งกรรม เมื่อดาวใหญ่ร้ายราศีย่อมหมายถึงการสิ้นสุดของบทเรียนเก่า และการเริ่มต้นของบททดสอบเรื่องใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิม เราจะมาเช็คดวงชะตากันว่าการยกย้ายราศีครั้งนี้จะส่งผลถึงลัคนาราศีเราอย่างไร และควรจะปรับตัวอย่างไร ให้ดาวเสาร์ประทานความมั่นคง แทนที่จะเป็นโทษทุกอุปสรรค ราศีไหนจะได้เหนื่อยแล้วรวย หรือราศีไหนจะพ้นจากความทุกข์ที่แบกมานาน เตรียมฟังคำพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีเพื่อวางแผนชีวิตกันนะครับ เราจะมาดูความหมายของดาวเสาร์ในวิชาโหราศาสตร์กัน ดาวเสาร์หมายถึงความอดทน ความรับผิดชอบ กรรมที่จะสนองในชาตินี้ และเป็นบทเรียนของชีวิต หรือบางครั้ง ดาวเสาร์ก็หมายถึงอุปสรรคอีกด้วย แต่โหราจารย์บางท่านก็นับดาวเสาร์ให้เป็นครูใหญ่ที่นำมาซึ่งความมั่นคง แข็งแกร่ง การเติบโต และการบรรลุเป้าหมาย โดยใช้ความพยายามอย่างหนัก โดยเฉพาะในเรื่องงาน และการสร้างฐานะ ดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่มอบพลังแห่งความเข้มแข็ง ซึ่งมาพร้อมกับภาระและความเครียด แต่บางคนที่เป็นดาวเสาร์หรือเป็นดาวที่ถูกกับดาวเสาร์เช่นดาวราหู ดาวอาทิตย์ หรือดาวพุธก็คงคิดว่าดาวเสาร์ไม่ได้มีแต่มุมที่เป็นโทษทุกข์ขนาดนั้น และชีวิตของคนที่เป็นดาวเสาร์ก็มีความสุขความทุกข์ปะปนกันเป็นธรรมดานั่นเอง เราจะมาดูความหมายของดาวเสาร์ในเชิงบวก ยกตัวอย่างเช่น ดาวเสาร์ให้ความสำเร็จที่มีความมั่นคง เพราะดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้ผลตอบแทนจากความพยายามอย่างมุ่งมั่น อดทนโดยไม่ย่อท้อเป็นเวลานานๆ จึงสร้างความมั่นคงและความสำเร็จที่ยั่งยืน ดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้วินัย เป็นการจัดระเบียบ และดาวเสาร์เป็นพลังที่นำไปสู่เรื่องราวต่างๆ ที่ต้องใช้โครงสร้าง เป็นศักยภาพในการขยายกิ่งก้านสาขา ซึ่งต้องวางรากฐานด้วยวินัยและความรอบคอบ ดาวเสาร์เป็นการเติบโต เพราะการที่คนเราจะผ่านบททดสอบที่เป็นความทุกข์หรือความเครียดได้นั้น จะถูกบ่มเพาะจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง มีวุฒิภาวะและความเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีมากขึ้น ดาวเสาร์คือความอดทน ดาวเสาร์จะสอนให้เรารู้จักความอดทนต่อสิ่งที่เราไม่ชอบ และสอนให้เราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ และดาวเสาร์คือการแสดงความจริงให้เราตระหนัก ดาวเสาร์จะทำลายภาพมายาและมโนภาพต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาบดบังความจริงเอาไว้ นำความจริงมาเปิดเผยให้เห็น ผู้ที่ผ่านบททดสอบของดาวเสาร์ได้ ก็คือผู้ที่ยอมรับความจริงได้นั่นเอง เมื่อกล่าวถึงความหมายในเชิงบวกกันแล้ว เราก็ต้องมาดูความหมายในเชิงลบของดาวเสาร์กันด้วย ซึ่งน่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันดี เพราะโหราจารย์กล่าวไว้ในตำราพื้นฐานว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงหมายถึงอุปสรรคต่างๆ ความทุกข์ ความเหนื่อยยาก ปัญหา ความล่าช้า ความเครียด และความวิตกกังวล ดาวเสาร์ยังหมายถึงภาระที่ต้องแบกรับด้วยความจำยอม เป็นหน้าที่ที่มีข้อจำกัด นอกจากนี้ ดาวเสาร์ยังหมายถึงการสูญเสีย เช่นการสูญเสียทรัพย์สิน การพลัดพรากจากกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาในความสัมพันธ์ หลายครั้งที่นักพยากรณ์สังเกตเห็นดาวเสาร์จรเข้ามา เจอคู่ศัตรูในดวงเดิม ทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆ นับตั้งแต่ความคับข้องใจ การพลัดพรากโศกเศร้า หรือแม้แต่ความเจ็บป่วยชนิดร้ายแรง ที่ทำลายการเดินเหินเคลื่อนไหวร่างกายได้อีกด้วย นอกจากนี้ในทางวิชาโหราศาสตร์ ยังมีการตีความความหมายของดาวเสาร์ให้ครอบคลุมไปถึงสิ่งอื่นๆได้ดังนี้ ในเรื่องการงานและอาชีพแบบดาวเสาร์คืองานที่หนัก งานยาก งานที่ต้องใช้เวลานาน งานที่มีความรับผิดชอบสูง เช่น โครงการขนาดใหญ่ งานก่อสร้าง หรืองานกสิกรรม การเพาะปลูกที่มีความเสี่ยง และต้องอดทนรอนาน กว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลสำเร็จ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งเคราะห์กรรม เมื่อดาวเสาร์จรมาจะเป็นเวลาที่ได้รับผลจากการกระทำ ถ้าเปรียบดาวเสาร์เป็นสิ่งของก็จะหมายถึงของเก่าแก่โบราณ หิน เหล็ก ไฟ แต่เป็นไฟที่มาจากคนก่อขึ้น หรือหมายถึงกระดูก ดาวเสาร์หมายถึงความล่าช้า การรอคอย หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นช้าๆ มีความแน่นอน ไม่ผันผวน กล่าวโดยสรุป ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งบทเรียนที่สอนให้เราอดทน สร้างวินัย และแบกความรับผิดชอบ เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต แม้จะเหนื่อยยาก แต่ก็เป็นการเติบโตที่สำคัญ ดาวเสาร์โคจรราศีละประมาณ 2 ปีเศษ ดังนั้นการที่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ก็จะส่งผลยาวนานไปถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 จึงจะยกเข้าราศีเมษคิดเป็นระยะเวลา 2 ปี 2 เดือนสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดต่างๆของดาวเสาร์สามารถชมย้อนหลังได้ที่คลิปคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงตอนที่ 15 ซึ่งมี 2 ตอนย่อยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ของดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์จรจะยกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 จนถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 ดาวเสาร์จึงจะยกออกจากราศีมีนไปเข้าราศีเมษนับเป็นเวลา 2 ปี 2 เดือนเราก็จะมาดูการโคจรของดาวเสาร์ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรอยู่ที่ราศีมีนทีมงานได้นำข้อมูลการเดินของดาวเสาร์ที่มีช่วงเดินวิปริตมาแสดงไว้ด้านล่างของกราฟเป็นข้อมูลที่นำมาจากเว็บไซต์ myhora.com นะครับเรามาสังเกตดูการโคจรของดาวเสาร์เมื่อเรานำมาพลอตไว้เป็นกราฟเราจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์จะมีการเดินเร็วขึ้นแล้วกลับมาเดินปกติจากนั้นจะค่อยๆเดินช้าลงจนหยุดและเริ่มเดินถอยหลังหลังจากหยุดเดินถอยหลังจะกลับมาเดินหน้าช้าๆแล้วก็เร่งขึ้นมาเป็นความเร็วปกติและเร็วขึ้นวนรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆที่เราเห็นการโคจรเป็นเช่นนี้เพราะเรามองดาวเสาร์โดยใช้โลกเป็นจุดศูนย์กลางนั่นเองเมื่อดาวเสาร์เดินวิปริตโดยทั่วไปก็จะส่งผลถึงความอดทนความรอบคอบความทุกข์และความเครียดถ้าดาวเสาร์เดินเร็วความทุกข์ก็เกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็หายแต่ถ้าดาวเสาร์เดินถอยหลังก็กลายเป็นไม่ทุกข์หรือไม่เครียดแต่ช่วงเวลา2 ปี 2 เดือนที่เสาร์จรในราศีมีนการเดินวิปริตของดาวเสาร์จะไม่ค่อยส่งผลมากเท่าไหร่เป็นเพราะอิทธิพลของดาวมฤตยูจรส่งพลังมาถึงด้วยเราจะไปดูด้วยดวงจากราศีในหน้าต่อไปกันนะครับ
ทีมงานได้แสดงรูปดวงจากราศีที่มีเฉพาะดาวรายปีก็คือดาวมฤตยูเสาร์ราหูและพฤหัสนะคะช่วงแรกนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาที่ราศีมีนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะและมีดาวมฤตยูนะคะจรอยู่ที่ราศีพฤษภยกหน้าดาวเสาร์อยู่เลยมีลูกศรชี้ไว้นะคะและดาวราหูนี่จรอยู่ที่ราศีกุมนะคะตามหลังดาวเสาร์เป็นวินาศของดาวเสาร์หรือว่าเบียนกันอยู่ค่ะบางตำราก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่คอยหนุนหลังนะคะคอย support ดาวเสาร์นั่นเองอีกทั้งราศีกุมนะคะเป็นบ้านของดาวเสาร์หรือเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์ด้วยราหูที่อยู่ตรงนี้จึงดีกับดาวเสาร์นะคะพอถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2569 พระราหูก็จะยกไปเข้าราศีมังกรค่ะช่วงแรกนี้นะคะที่มีดาวรายปีในลักษณะนี้มีเวลาประมาณ 7 เดือนเศษนะคะเราจะเห็นว่าพระพฤหัสบดีนะคะจรอยู่ที่ 3 ราศีก็คือสีส้มนะคะมิถุนกรกฎและสิงห์ซึ่งทั้ง3ราศีนี้ดาวพฤหัสยกไม่ถึงดาวเสาร์เลยค่ะตามที่ได้กล่าวในหน้าที่แล้วนะคะว่าเสาจรเข้าราศีมีนในรอบปี 2569 นี้ ไปจนถึงปี 2571 จะไม่ค่อยสะท้อนผลของการเดินวิปริตนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามีดาวมฤตยูโยกหน้าดาวเสาร์อยู่นั่นเองค่ะ ความอาเพศของดาวมฤตยูจะส่งผลทำลายอิทธิพลที่ชัดเจนของดาวเสาร์ทำให้การเดินวิปริตของดาวเสาร์ไม่ค่อยส่งผลกับคำพยากรณ์นะคะ ทีนี้เรามาดูช่วงต่อมานะคะ เป็นวงทางด้านขวานะคะ วงจากราศีที่เขียนเพิ่มไว้นะคะ เป็นดวงดาวในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ตอนที่ดาวราหูยกย้ายเข้าราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรก็เป็นบ้านหรือเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์นะคะ เราดูตามรูปก็จะเห็นได้ว่า ดาวราหูจรมาโยกหลังดาวเสาร์ไว้นะคะ เสาราหูเป็นคู่มิตรจึงได้เป็นคู่ยิ่งใหญ่ หมายความว่าถ้าเหนื่อยลงมือลงแรงด้วยตัวเองแล้วก็เจ้าชะตาจะได้รับผลดีที่ยิ่งใหญ่ และคู่ 78 นี้นะคะ จะคงอยู่ไปจนกว่าดาวเสาร์จะยกย้ายออกจากราศีมีนไปเข้าราศีเมษเลยค่ะ จึงมีระยะเวลาประมาณ 1 ปีเศษๆนะคะ ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน 2569 ไปจนถึงวันที่ดาวเสาร์ยกก็คือ 12 เมษายน 2571 ค่ะ ทีมงานก็ได้เช็คดูปฏิทินเพื่อดูดาวพฤหัสด้วยนะคะ ว่าจะมาเล็งดาวเสาร์เมื่อไหร่ก็พบว่าช่วงเวลาที่ราหูโยกหลังเสาร์นะคะ มีช่วงเวลาสั้นๆ ที่พฤหัสจรเข้าราศีกันนะคะ มาเล็งดาวเสาร์ก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 70 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม 71 เป็นระยะเวลาประมาณ 4 เดือน แต่ผลปรากฏว่าดาวพฤหัสที่มาเล็งดาวเสาร์ในครั้งนี้ ไม่ได้ทำลายดาวเสาร์ไม่ได้ก่อเกิดเป็น 57 หรือความยากลำบากแสนสาหัสให้กับดาวเสาร์นะคะ เพราะว่ามีมฤตยูและราหูรอรับพฤหัสนะคะ ได้เป็นตรีโกณค่ะ 580 นี่เป็นก๊กวิญญาณตลอด 4 เดือนพอดีเลยนะคะทำให้คู่ศัตรูที่เรามีความกังวลว่าจะเกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ กลับกลายเป็นก๊กวิญญาณมาเกื้อหนุนดาวเสาร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ พระเสาร์จรในรอบนี้อยู่ในราศีมีนก็ทำนายยากพอสมควร เพราะว่าผลไม่ร้ายแรงเพราะว่ามีมฤตยูคอยต้านไว้ ถ้าเราทายร้ายทายเสียไปตรงๆก็ต้องระวังนะคะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ และพอเสาโยกกับราหู 78 จะเป็นคู่ยิ่งใหญ่ จะทายให้มันยิ่งใหญ่เต็มที่ก็ไม่ได้นะคะ ต้องยั้งคำทำนายเอาไว้บ้าง เพราะว่าความยิ่งใหญ่จะเป็นไปในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่เพราะทำตามเขาไปแล้วจึงจะยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ในหน้าต่อไปก็จะเป็นการทำนายเฉพาะลัคนาราศี เราไปดูต่อกันเลยค่ะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีน ดาวเสาร์จรเข้าภพตนุทับลัคนา และมีดาวมฤตยูจรอยู่ในภพสหัชชะ โดยมีดาวราหูจรอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์จึงทำนายได้ว่าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 ระยะเวลาประมาณ 2 ปี 2 เดือน ดาวเสาร์จะให้บททดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าชะตา ตามตำราว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา พอเสาทับลัคนา จึงรู้สึกเหมือนแบกโลกเอาไว้ เจ้าชะตาจะรู้สึกหนักใจ มีความกังวล รู้สึกกดดันจากความรับผิดชอบที่มากขึ้นอย่างกระทันหัน มักจะมองโลกอย่างจริงจังและกลายเป็นคนเคร่งขรึมมากกว่าปกติ พระเสาร์ทับลัคนามักสร้างปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระดูกปวดหลังทำให้เกิดอาการทางจิตใจเช่นทำให้เครียดนอนไม่หลับ ควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ พระเสาร์จรเข้าภพตนุนะคะ จะเป็นการสร้างรากฐานใหม่ แม้จะมีความยากลำบากที่หนักเหนื่อย ถ้าอดทนและผ่านไปได้ ก็จะกลายเป็นความสำเร็จที่ถาวรและมั่นคงค่ะ ดาวเสาร์จะเปิดเผยความจริงต่างๆให้ปรากฏนะคะทำให้เจ้าชะตามองโลกเปลี่ยนไป นับได้ว่าดาวเสาร์จะช่วยคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตนะคะ เจ้าชะตาจะเริ่มมองเห็นมิตรแท้และมิตรจอมปลอมทั้งหลายที่แอบแฝงอยู่ คนที่ไม่ใช่ก็จะถูกคัดให้หายไปนั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่ถูกกับดาวเสาร์นะคะ พอดาวเสาร์จรมาทับลักก็จะให้คุณอย่างมหาศาล คือให้ความแข็งแกร่งรอบคอบ และเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์ จะได้ที่ดิน หรือตำแหน่งงานที่มีอำนาจอิทธิพลก็ได้ค่ะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนเมื่อพระเสาร์เดินเข้ามานะคะ เจ้าชะตาจะกล้าเสี่ยง ไม่กลัวเป็นกลัวตาย ต้องขอเตือนนะคะ ให้รอบคอบและระมัดระวังอย่างยิ่ง อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินตัวนะคะ ครั้งนี้แม้จะเหนื่อยหนัก แต่ผลลัพธ์ปลายทางนั้นจะคุ้มค่า จึงควรถือเป็นช่วงเวลาของการสร้างรากฐานให้มั่นคงนั่นเองค่ะต่อมานะคะเราจะมาอ่านผลของดาวมฤตยูโยกหน้าดาวเสาร์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนนะคะ เราจะเห็นว่าเสาร์และมฤตยูจรโยกถึงกันอยู่ที่ภพตนุและสหัชชะ จึงทำนายได้ว่าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึง 12 เมษายน 2571 ระยะเวลาประมาณ 2 ปี 2 เดือนนะคะจะเกิดความร่วมมือระหว่างตนุและสหัชชะ ตนุคือตัวเจ้าชะตาเอง สหัชชะนั้นคือเพื่อนหรือพี่น้องหรือคนแวดล้อมรอบๆตัว ถ้าเรากับเพื่อนๆร่วมมือกันทำสิ่งใดนะคะเราก็ไม่ควรจะไปเป็นตัวตั้งตัวตีนะคะแต่ควรจะทำไปในลักษณะ07ตามดาวก็คือทำตามๆเขาไปแล้วดีเองนะคะทำตามที่เขาบอกไปแล้วดีเองนะคะอย่าไปดิ้นรนอะไรให้มันมากเพราะว่าถ้ายิ่งดิ้นรนก็จะยิ่งเดือดร้อนถ้าหากเรามองในแง่ของความคิดและความรู้สึกนะคะก็หมายความว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชะตากับเพื่อนพี่น้องหรือคนที่คบค้าสมาคมอยู่แวดล้อมรอบตัวเราควรจะปล่อยมันไว้ตามที่ควรจะเป็นนะคะทิ้งมันเอาไว้เฉยๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองค่ะไม่ต้องไปดิ้นรนเปลี่ยนแปลงเรื่องความสัมพันธ์ให้มันมากมายเพราะมีแต่จะเดือดร้อนและย่ำแย่ไปกว่าเดิมค่ะต่อมานะคะเราจะอ่านผลของดาวราหูนะคะที่อยู่ในภพหนุนหลังดาวเสาร์นะคะและอยู่ในเรือนเกษตรของดาวเสาร์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนเสาร์และราหูจรสนับสนุนกันอยู่ที่ภพตนุจึงทำนายได้ว่าช่วงระยะเวลา7เดือนเศษตั้งแต่13กุมภาพันธ์69ถึง21พฤศจิกายน69เจ้าชะตาจะได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะโดยมีมือที่มองไม่เห็นคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลัง สิ่งที่ควรระวังก็คือความตึงเครียดหรือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะว่าการแสดงออกของเจ้าชะตาจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เป็นความแข็งแรงไปจนถึงแข็งกระด้างนะคะแล้วยังแฝงด้วยความทะเยอทะยานและวุ่นวายแบบราหูเราจะต้องไม่ลืมว่าทั้งเสาร์และราหูเป็นคู่มิตรก็จริงแต่ก็เป็นดาวบาปเคราะห์ที่ร้ายแรงทั้งคู่นะคะความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาก็จริงแต่ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะลักษณะ 78 นี้ต้องสร้างและทำขึ้นมาด้วยตัวเองจะต้องอาศัยความรอบคอบอดทนแบบราหูนะคะแล้วต้องใช้ความสามารถรอบตัวขอโทษนะคะใช้ความรอบคอบอดทนของดาวเสาร์แล้วก็ใช้ความสามารถรอบตัวแบบราหูมาช่วยผลักดันนะคะดังนั้นนะคะช่วงเวลานี้จึงเป็นเวลาของความอดทนความรอบคอบความสามารถรอบด้านนะคะต้องนำทุกสิ่งอย่างนี้มาประกอบกันเพื่อที่จะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่และความมั่นคงค่ะต่อมานะคะพอถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 69 พระราหูจะยกมาเข้าราศีมังกรนะคะตามรูปเราจะเห็นได้ว่าราหูจะมาโยกหลังเลยนะคะและดาวราหูจะสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนี้ไปจนกว่าดาวเสาร์จะยกออกไปเข้าราศีเมษระยะเวลาที่ดาวอยู่ในสภาพเช่นนี้เท่ากับ1ปี4เดือน20วันพยากรณ์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนนะคะดาวคู่มิตรเสาราหูโยกถึงกันที่ตนุลาภะจึงทำนายได้ว่า พระราหูจรเข้าภพลาภะส่งผลดีในเรื่องลาภลอยนะคะ เจ้าชะตามีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากงานโปรเจกต์งานสีเทาๆ อาจจะเป็นงานออนไลน์หรืองานธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศพอเสาร์กับราหูโยกถึงกัน เจ้าชะตาจะทำเรื่องยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ ช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะสร้างหรือทำในเรื่องยิ่งใหญ่นะคะแต่ก็จะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนะคะ เพราะว่าเสาร์อยู่ที่ภพตนุทับลัคนา แต่ผลตอบแทนคือราหูที่ภพลาภะเนี่ยจะคุ้มค่าอย่างมากเลยค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ เช่นบ้านที่ดินหรือรถยนต์นะคะช่วงเวลาที่เสาร์และราหูให้คุณกับลัคนานี้นับว่าหาได้ยากนะคะ ถ้าเจ้าชะตาสามารถกัดฟันสู้กับความเหนื่อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยความสำเร็จและลาภผลค่ะ ส่วนผลเสียที่จะเกิดขึ้นก็คือสภาพจิตใจของเจ้าชะตานะคะ เพราะว่าจะเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและความวุ่นวาย หาความสงบได้ยาก เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำให้แบ่งเวลาพักผ่อน ออกกำลังกายเพื่อดูแลจิตใจของตนเอง อย่าเคร่งเครียดมากจนเกินไปค่ะ สรุปคำพยากรณ์นะคะสำหรับดาวเสาร์ยกเข้าราศีมีนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 ระยะเวลา 2 ปี 2 เดือนสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีน ดาวเสาร์จะให้บททดสอบเจ้าชะตาในเรื่องความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องทำใจไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องแบกภาระที่หนักเหนื่อย โดยใช้ความอดทน ระแวดระวังอย่างมาก แต่ความทุ่มเทนี้จะสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต และเจ้าชะตาก็จะพบว่าปัญหาส่วนใหญ่นะคะ ถ้าปล่อยมันไว้มันก็จะสามารถคลี่คลายไปได้เอง เพราะว่ามีดาวมฤตยูคอยประคองสถานการณ์เอาไว้ ดาวเสาร์จะช่วยคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตนะคะ เช่นคนที่หลอกลวงหรือคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์นะคะ ดาวเสาร์จะช่วยเผยโฉมหน้าที่แท้จริงให้เจ้าชะตาได้เห็น เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะได้เรียนรู้เติบโตและมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ เจ้าชะตาจะพร้อมทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ จะได้จับงานใหญ่และประสบความสำเร็จ แต่จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก ความสำเร็จนั้นคุ้มค่าก็คือพระราหูที่ภพลาภะนะคะ ผลที่ได้จึงคุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกเข้าราศีมีนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ทีมงานขอฝากไว้ว่าในทางโหราศาสตร์ ดาวเสาร์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป เพราะดาวเสาร์คือเทพเจ้าแห่งความอดทน ความมั่นคง และกาลเวลา หากเราปฏิบัติตนด้วยความมีระเบียบวินัย ดาวเสาร์ จะมอบมรดกและความสำเร็จที่ยั่งยืนให้เป็นการตอบแทน อย่าลืมเสริมดวงชะตาโดยการทำบุญกับผู้ยากไร้หรือโรงพยาบาล เพราะดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความทุกข์ยาก การช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่า จะช่วยบรรเทาโทษของดาวเสาร์ได้ดีที่สุด หรือเลือกการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ เพราะดาวเสาร์ชอบความสงบและการสำรวมจิตใจ การฝึกสติจะทำให้เราไม่หวั่นไหวต่อแรงกระทบของดาวบาปเคราะห์ สุดท้ายนี้ขอให้บารมีของพระเสาร์เทวา ประทานพรให้ท่านมีตบะบารมีที่แก่กล้า มีจิตใจที่เข้มแข็งดังเหล็กกล้า อุปสรรคใดๆที่เข้ามา ขอให้เปลี่ยนเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ และขอให้หยาดเหงื่อความพยายามในวันนี้ กลายเป็นความมั่นคงมั่งคั่งที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ทีมงานตาณฑวะ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ